ครับผมสวัสดีครับ ยืนยันการอัดคลิปวันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ ตอนนี้เวลา สองทุ่มสี่สิบ ครับ เอาละครับพอดีช้าไปนิดนึงทิ้งช่วงเพราะว่ามีคนมาถามลูกบิด Japan ลูกบิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือลูกบิด MADE IN JAPAN มันจะมากับ IBANEZ ช่วงปี แปด ปลายๆถึง เก้า ต้นๆนะครับ เห็นไหมครับ ลูกบิดสีทอง IBANEZ นะครับ ทุกตัวเนี่ยจะปั๊ม MADE IN JAPAN อย่างนี้หมดเลยครับ แล้วสภาพดีหมดยกเว้นตรงใบใบ ใบลูกบิดเนี่ยมันจะเป็นแบบ สีแบบนี้ทุกตัวครับ มันเป็นของมันเองนะครับ เหมือนลูกบิดสองทางเมื่อกี้ก็เป็นอย่างนี้ครับแต่มันไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ตรงอื่นสวยหมดนะครับ ปั๊ม Japan ด้านหลังจะไม่ปั๊มอะไรนะครับ มันมากับ IBANEZ ลูกบิดเสถียรครับ ใช้งานได้ดีสีทองแล้วก็อะไหล่แข็งแรงมาก มันจะเก่าเฉพาะตรงที่เป็น บานลูกบิดนะครับ ตัวน็อตสภาพดี สามารถคลายน็อตให้หมุนลื่นๆก็ได้ หรือจะ ขันน็อตให้มันหมุนฝืดๆก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ สามารถคลายน็อตตรงนี้ได้นะครับ เช็คเกลียวให้ดูนะครับ ใช้งานได้ดีครับ ถอดคล่องเลยนะครับ มีแหวนนะครับ มีเกลียว ลูกบิดพวกนี้ดีมากครับ มันอยู่ในพวก IBANEZ แล้วกีตาร์ Japan แพงๆนะครับ อ่า นะครับ ทีนี้มาดูการใช้งานตัวที่หนึ่งครับ ให้ดูที่หมุดร้อยสายนี่นะครับ เดี๋ยวจะบิดลูกบิดให้หมุดร้อยสายหมุนไปรอบหนึ่งนะครับ ไปครับ อันนี้ผมขันน็อตไว้ให้หมุนยากหน่อยนะครับ ให้มันแน่นหน่อยนะครับ ท่านสามารถคลายน็อต นะครับได้ อ่า หมุนกลับมาแล้วนะครับ หมุนไปรอบนึงแล้วแล้วหมุนกลับมาแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ เอาวางตรงนี้นะครับ ตัวที่สอง เห็นไหมครับ โอ้ สภาพสวยมาก ตรง Japan นี่จะสวยมาก หูนี่สภาพดีมาก มันจะเก่าแค่ตรงนี้ แค่ตรงใบลูกบิดตรงนี้เท่านั้นครับ เป็นทุกตัวครับ ตรงนี้ใหม่เอี่ยมเลย ใช้งานได้ดีนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไร พวกนี้อึดมากทนมากนะครับ ตรงฐานหลังจะไม่ปั๊มอะไรแล้วนะครับ ปั๊มแค่ Japan ด้านหน้านะครับ Made in Japan เลยนะครับ ฐานอลังการมากครับ เช็คเกลียวครับ ใช้งานได้ดีครับ ใส่แหวนครับ ใส่เกลียวครับ เดี๋ยวต่อไปเช็คการใช้งานของลูกบิดนะครับ จะหมุนให้รูร้อยสายเนี่ยหมุนไปรอบนึงแล้วกลับมานะครับ ดูที่รูร้อยสายนะครับ จะหันหน้าไปทางนู้น โอเค นี่ครับ หมุนกลับมาแล้วนะครับ ใช้งานได้ดีครับ ตัวที่สามครับ เห็นไหมครับ Made in Japan ตรงนี้สภาพเยี่ยมทุกตัวเลย แต่มันจะเป็นแค่ตรงนี้ที่มันเก่านะครับ เป็นทุกตัวครับ หนัก ลูกบิดดีมากครับ มันหนักมาก สภาพดีหมดเห็นไหมครับ มันจะเก่าแค่ตรงใบใบตรงหมุนเนี่ย อ่า มีคลิปวิดีโอให้ดูละเอียดอย่างนี้ครับ ง่ายดีครับ ตัดสินใจง่าย ไม่ต้องมาหมกเม็ดหรือว่ามาแต่งรูปอะไรทั้งนั้นนะครับ เกลียวใช้งานได้ดีเยี่ยมครับ มีแหวนแล้วก็มีเกลียวนะครับ ครบ ต่อไปเป็นการ เช็คการใช้งานนะครับ ให้ดูที่หมุดร้อยสายนะครับ หมุดร้อยสายตรงนี้นะครับ รูร้อยสายจะหมุนไปรอบนึงแล้วกลับมาที่เดิมนะครับ เราจะหมุนลูกบิดแล้วดูนะครับ หมุดมันจะเคลื่อนไป เริ่มหมุนแล้วนะครับ โอเค หมุนไปรอบนึงแล้วให้กลับมาที่เดิมครับ กลับมาแล้วครับ ใช้งานได้ดีครับ ไปต่อเลยครับ ตัวที่สี่ครับ เห็นไหมครับ สภาพเยี่ยมเลย สภาพยังกับโหแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ มันจะเก่าแค่ตรงนี้ ใบหมุนนี่ครับ แค่นั้นเอง สีทองยังอยู่ดีนะครับ ไม่ถือว่าไม่ถือว่าลอกนะครับ สีทองยังถือว่าสภาพดีมาก มันอึดมากนะครับ ลูกบิดพวกนี้อายุมากกว่า สิบห้า ปีนะครับ นี่ครับ มันจะเก่าแค่ตรงนี้นะครับ ตรงน็อตนี่สามารถหมุนให้แน่นหรือหมุนคลายได้นะครับ นะครับ บิดมาเจอพอดีนี่รอยอะไร อ๋อ รอยคล้ายๆแบบสีทองมันลอกนะครับ บิดมาเจอพอดีเลย โชคดีที่บิดมาเจอน่าจะได้ให้ท่านเห็นเลย แต่มันใช้งานได้ดีนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ เหมือนสีทองมันจะลอก แต่ไม่ลอกนะ ข่วนไปก็ไม่เห็นมันแตกหรือว่าหลุดออกมานะครับ นะครับ นี่ครับ ก็ไม่เห็นมันแตกนะ เป็นที่โรงงานมันหล่อมาอาจจะแบบว่านูนขึ้นมาหน่อยหนึ่งแค่นั้นเองครับ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ไม่ได้มีอะไรนะครับ มาเช็คเกลียวครับ อ่า เดี๋ยวซูมกล้องมาหน่อย โอเค ใช้งานได้ดีครับ ลื่นปลื้ด อ่ายอดเยี่ยมครับ ต่อไปมาดูลูกบิดครับ อ่า ดูตรงนี้นะครับ รูร้อยสายแล้วหมุน จะหมุนไปรอบนึงนะครับ แล้วกลับมา ไปครับ เริ่มหมุนไปแล้วนะครับ รูร้อยสายเห็นไหมครับ หันหน้าไปทางนู้นแล้ว กำลังหันหน้ากลับมานะครับ ยอดเยี่ยมครับ ใช้งานได้ดี ตัวต่อไปตัวที่ห้าครับ เห็นไหมครับ สภาพใหม่เอี่ยมเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วตรงนี้ มันจะเก่าแค่ตรงนี้ครับ วัสดุมันดีมากนะ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีมันสภาพนี้ได้อะสีทองมันทนจริงๆนะครับ มันจะเก่าแค่ตรงนี้ ตรงใบบิดนี่มันโดนเหงื่อ โดนเหงื่อมากแล้วก็ไม่ยอมเช็ดมันนะครับ เหงื่อมันก็กัด โอ้โหสวยเลยตรงนี้ เช็คเกลียวครับ ใช้งานได้ดีเยี่ยมครับ หมุนลื่นปื๊ดเลย เอาแหวนหล่นไปไหน โอเค นะครับ แหวนยังอยู่นะครับ หล่นอยู่นี่ โอเค ต่อไปเช็คการใช้งานลูกบิดครับ เดี๋ยวเราจะบิดลูกบิดให้รูร้อยสายนี่สังเกตนะครับ จะหมุนไปรอบหนึ่งไป อ่า เริ่มหมุนมาหน้ากล้องแล้วนะ หันหน้าไปทางนู้นแล้วนะครับ หมุนให้เขากลับมานะ รอบหนึ่ง โอเค เห็นไหมครับ รูร้อยสายกลับมาแล้วครับ ใช้งานได้ดีเยี่ยมครับ ตัวสุดท้าย ตัวที่หกครับ อยู่นู่น มาครับ สภาพยอดเยี่ยมใช่ อันนี้มีรอยนิดหน่อยตรงนี้ รอยสีถลอกนิดหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้เก่าทุกตัวนะ ตรงนี้สีเก่าทุกตัวนะครับ อ่า เห็นไหมตัวที่หก โอ้โห ข้างหลังสีทองยังใหม่เอี่ยมเลย วัสดุมันดีนะครับ หนักมากเลย ลูกบิดญี่ปุ่นเก่าๆทำดีจริงๆนะ ทำเกินราคา เช็คเกลียวครับ ใช้งานได้ดีเยี่ยมครับ เลื่อนปลื้ด แหวนครับ ตัวเกลียว เช็คการใช้งานนะครับ ลูกบิด เดี๋ยวจะดูที่รูร้อยสายนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จะบิดให้มันหมุนกลับไปรอบนึงนะ ไปครับ อ่ารูร้อยสายหันหน้าไปทางนู้นแล้วนะครับ หันหน้ากลับมาแล้วนะ ใช้งานได้ยอดเยี่ยมครับ หกตัวเรียบร้อยครับ มีน็อตคู่ตัวแถมให้ด้วยนะครับ หกตัวน็อตสีทองคู่ตัวของเขาแต่อาจจะใช้งานไม่ได้นะ เพราะว่ามันนานแล้ว รูน็อตมันก็จะเหวอเหวอบ้างนะครับ ตัวไหนใช้ไม่ได้ก็หาอะไรทดแทนนะครับ ถือว่าเป็นของแถมไปนะครับ หกตัวนะครับน็อตคู่ตัวแถมไปนะครับ เดี๋ยวชมราคาที่หน้าโพสต์เลยครับผม ขอบพระคุณมากครับ